อันนี้ก็จะเป็นพวกสายกินหน่อเนาะสายพวกเป็นพวกไผ่บงหวานนะครับเนี่ย อ่าก็ปลูกไว้กินบ้างนะขายบ้างขายก้าพันธุ์บ้างเงี้ยนะ พี่ๆบางคนก็ไผ่บงบงหวานถ้าเราหาตลาดได้นี่โอ้โหขายได้ขายกิ่งพันธุ์นี่สบายเลยเนาะ เนี่ยอันนี้ก็ตัดแล้วก็พี่เขามาตอนเองครับเนี่ยตอนกิ่งตัดยอดไว้ให้อย่างเงี้ยครับเนี่ย อ่าตัดยอดไว้ให้อันนี้ก็ปลูกเป็นพวกไผ่ไผ่โซนนี้จะเป็นพวกไผ่บงหวานทั้งหมดเลยนะครับเนี่ย ทั้งโซนนี้เลยนะครับเอาไว้กินเอาไว้ขายหน่อบ้างเงี้ยกินหน่อไหมหน่อไผ่บงหวานนี่มันใช้ลำไม่ค่อยได้นะกินหน่อแต่กอมันจะรกๆหน่อยนะพี่เขาต้องขยันแต่งอย่างเดียวนะครับ ถ้าใครไม่ชอบแต่งนี่ไม่ชอบแต่งให้กออย่าปล่อยให้กอรกๆนะครับหน่อมันจะไม่ใหญ่นะ อันนี้หน่อก็ประมาณสักสามนิ้วอย่างเงี้ยครับผมเนี่ยสามนิ้วหน่อพวกนี้มันโตถึงสี่นิ้วเลยนะ นี่นะครับผมหน่อมานี่นะโอ้หน่อเริ่มเริ่มเลยนะครับผม เห็นที่พี่บางคนขายกันเบอร์เจ็ดเบอร์แปดเบอร์เก้าผมก็ไม่รู้นะ อันนี้เป็นเพาะจากเมล็ดที่ที่มันตายขุยมาหลายปีปลูกไว้สามสี่ปีแล้วครับเนี่ยที่นี่ก็มีประมาณร้อยกว่ากอนั่นแหละที่พี่เขามาบางคนก็มาขอตอนกิ่งเนาะ แล้วก็ให้พี่เขาตอนกิ่งเนี่ยลักษณะของมันก็จะรกๆอย่างเงี้ย แต่ถ้าใครไม่ปลูกไว้เยอะๆนี่ถ้าไม่มีเวลาดูแลอย่าปลูกนะครับ โหกอรกมากเลยนะต้องคอยตัดแต่งกิ่งแขนงตลอดเลย อันนี้พี่ๆเขาก็เออมาจองกิ่งพันธุ์นะอ่าต้นอันเนี้ยกิ่ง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 ละห้าบาท พี่เขาพี่เขาตอนเองนะพี่เขาให้เองนะพี่เขาเอาไปตอนขายอย่างเงี้ยนะอ่ะก็แล้วแต่ครับผมก็ยกส่วนนี้ให้พี่ให้พี่เขาไปมาดูได้ครับผมที่บ้านผมอ่ะ อ่าที่ที่ศูนย์เรียนรู้ของผมเนี่ยนะ มาดูไก่ไผ่บงหวานเนี้ยก่อนที่พี่เขาจะปลูกอย่างเงี้ยอ่าปลูกไผ่บงหวานเอา เอาเอาไว้กินหน่ออย่างเงี้ยนะปลูกเพื่อขายลำไม่ใช่ปลูกเพื่อขายลำปลูกเพื่อขายขายหน่อเนาะแต่ว่าหน่อข้อดีของมันคือหน่อสามารถกินมันมันมันไม่ค่อยขมเท่าไหร่ครับ แต่กินจ๋าดิบจ๋าเลยก็ผมก็ไม่แนะนำนะควรจะเอาไปลวกอยู่นิดหนึ่งเนาะมันก็มีใส่หน่อทุกอันมันมันมันก็มันก็ก็ก็จะมีคอเลสไอ้บางคนที่เป็นโรคเกาต์อย่างเงี้ยนะกินก็มันก็ไม่ค่อยได้เพราะว่าไม่ใช่ว่าหน่ออร่อยกินได้กินได้ทุกคนเนาะ หน่อไม้ทุกทุกอันนะมันก็มีทั้งคุณและโทษเราก็กินได้ตลอดนะครับผมแต่ว่าข้อดีคนที่ชอบชื่นชอบกินหน่อตำเอาหน่อไปแกงจิ้มน้ำพริกอะไรได้หมดนะครับผมนี่นะ อ่าไร่หนึ่งนี้ถ้าเราปลูกดีๆนี้อ่าการอาชีพปลูกขายหน่อไร่หนึ่งนี้ถ้ามีน้ำดีๆปุ๋ยดีๆเนี่ยไร่หนึ่งนี้แปดตันสิบตันได้สบายเลยแต่ว่าเราต้องมีแหล่งขายเยอะพอสมควรนะครับ เพราะการที่เราจะนำไปแปรรูปเนี่ยมันได้น้อยส่วนมากจะเน้นในการทานทานหน่อไม้สดซะมากกว่าหน่อไผ่บงหวานนี่นะจะมีไผ่บงหวานไผ่ลวกหวานไผ่ลวกหวานส่วนมากจะรู้จักกันในนามลวกหวานภูกระดึงอย่างเงี้ยเนาะคือหน่อไผ่ลวกหวานนี้มันจะหักมาแล้วก็กัดกินได้เลยนะ อ่ามันจะไม่ขมอย่างเงี้ยครับผมหวานใบเตยอย่างเงี้ยหมอหวานทุกอย่างครับผม อ่าเนาะมันก็มีตามธรรมชาติเยอะอยู่ครับผม พี่ๆคนไหนที่ชื่นชอบในการสายกินหน่อนะไผ่อันนี้ส่วนมากจะเรียกว่าไผ่บงหวานนะ แต่ที่อื่นผมก็ไม่รู้ว่าเรียกเรียกไผ่อะไรนะครับผม ลักษณะลำต้นมันก็เป็นอย่างนี้แหละครับมันก็ไผ่มันก็ไผ่บงป่าไผ่ไผ่บงมันแต่ว่าเนื้อมันจะสากครับผม เนื้อมันจะสากเยอะเลย แต่ถ้าเป็นไผ่บงมันมันจะเลื่อมเลยอันนี้แบบ แบบจะขนแบบเยอะๆขนมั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 นไม่ค่อยเลื่อมครับผม อ่าอันนี้พี่เขาก็มาเอากิ่งไปละ เนี่ยรอยพี่เขาบากกิ่งเอาไปเรียบร้อยละเอาไปขยายพันธุ์ต่ออย่างเงี้ยครับผมมันก็จะมีรากออกมาอย่างเงี้ยถ้าอย่างนี้พี่เขามาตัดเอาเอากิ่งไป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 แล้วเนาะ พี่พี่ใครผ่านไปผ่านมาก็มาแวะชิมได้ครับผมช่วงประมาณเดือนสิงหานะถ้าถ้าจะมาชิมหน่อแต่ละชนิดนะที่นี่ปลูกไว้ประมาณร้อยกว่าสายพันธุ์นั่นแหละ อ่ามาชิมหน่อมาดูหน้าตาหน่อว่าเป็นหน้าตามันเป็นยังไงอย่างเงี้ยนะครับผม อ่าโอเคครับ